สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หกร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับผมรบกวนสอบถามหน่อยครับพอดีผมออกงานมาแต่ผมไม่ได้เงินว่างงานเลยครับออกมาได้สองเดือนแล้วครับผมการที่คุณจะได้รับเงินกรณีว่างงานนะครับคุณต้องฝ่าด่านดังต่อไปนี้ครับอันดับแรกครับ คุณต้องเคยนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนภายในสิบห้าเดือนก่อนที่จะสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างครับ จากนั้นครับมาดูสาเหตุของการสิ้นสภาพครับคุณจะต้องสิ้นสภาพด้วยสาเหตุดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ลาออกครับ สอง ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดครับการลาออกทำยังไงครับก็คือคุณจะต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนที่คุณจะออกจากงานไม่ใช่อยู่ดีแล้วคุณหายไปเลยแบบเนี้ยไม่ได้เรียกว่าลาออกแต่เขาเรียกว่าละทิ้งหน้าที่นะครับการละทิ้งหน้าที่จะทำให้คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานแต่การลาออกจะทำให้คุณมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานครับข้อที่สอง นั่นคือ การถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดก็หมายความว่า คุณไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่นายจ้างเลิกจ้างคุณอย่างเช่นเขาต้องการที่จะลดจำนวนคนลงเนื่องจาก มีการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรแบบนี้ครับคุณจะมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานแต่ถ้าหากว่าการเลิกจ้างนั้นมันมาจากความผิดของคุณอย่างเช่นคุณฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับ จนเป็นความผิดร้ายแรงทำให้ถูกเลิกจ้างแบบนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานครับสรุปเรื่องสาเหตุนะครับก็คือจะต้องลาออกหรือไม่ก็ต้องเป็นการถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดครับจากนั้นมาดูด่านต่อมาครับคุณจะต้อง ไปขึ้นทะเบียนว่างงานกับกรมการจัดหางานแล้วก็ขอรับเงินกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมครับขั้นตอนต่อมาครับคุณจะต้องรายงานตัวตามที่นัดหมายแล้วก็ต้องไม่ปฏิเสธการฝึกงานที่ทางจัดหางานเสนอมาหรือไม่ปฏิเสธงานที่ทางจัดหางานเสนอมาโดยที่ไม่มีสาเหตุอันควรครับถ้าคุณทำครบทุกอย่างแล้วแต่คุณยังไม่ได้รับเงินกรณีว่างงานสักทีคุณก็ต้องติดต่อไปที่สำนักงานประกันสังคมแล้วครับว่า ติดขัดที่ขั้นตอนไหนทำไมคุณจึงยังไม่ได้รับเงินกรณีว่างงานครับ ดังนั้นครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องสาเหตุการออกจากงานคุณจะต้องลาออกหรือไม่ก็ต้องถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดจากนั้นต้องไปขึ้นทะเบียนว่างงานกับกรมการจัดหางานขอรับเงินกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมรายงานตัวตามรอบที่นัดหมายแล้วก็ไม่ปฏิเสธการฝึกงานไม่ปฏิเสธงานที่จัดหางานหามาให้โดยไม่มีเหตุอันควรคุณจะได้รับเงินกรณีว่างงานครับถ้าทำถูกต้องทุกอย่างแล้วยังไม่ได้ให้สอบถามไปที่สำนักงานประกันสังคมครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ